จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ค่ะ มื้อนี้เป็น มื้อ วันพฤหัส ตอน เที่ยงคืนกว่าๆแล้วค่ะ จะตีหนึ่งละ เห็นพระจันทร์เพิ่น ส่องประกายแวววาวงามค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยาก อัดคลิปแล้วก็ ส่ง มาแชร์เพื่อนๆนำมาค่ะ สุดยอดสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ บางตอนแลงเหลียวเห็นเป็นสีแดงเลยเด้ ตอนนั้นถ่ายบ่ทันเพราะว่าตอนนั้นปั่นจักรยานค่ะ ก็เลยมารอถ่ายตอนกลางเที่ยงคืนเพราะว่า ถ้าช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนอยู่อยู่บ้านเจ้าของอะค่ะ ถ้าเป็นตะวันแบบเต็มดวง ก็จะสวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามประมาณหนึ่ง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจจะมาฮอดคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกผู้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ